สวัสดีค่ะ หมอทิพย์ปณิชา คลิปนี้จะมาเล่าเรื่องสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ เป็นการทำนายดวงชะตาสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ เรื่องเล่ามีอยู่ว่าคนที่เกิดวันจันทร์เมื่อเล็กๆมักจะจากบิดามารดาไปอยู่กับญาติหรือผู้อื่น หรือเมื่อเล็กๆเมื่อเกิดมา ครอบครัวของคุณ มักจะเกิดการหย่าร้าง บางท่านต้องไปอยู่กับพ่อ หรือบางท่าน ต้องไปอยู่กับแม่ ซึ่งสร้างปม ให้แก่คุณในวัยเด็กๆ อาจจะมีความทรงจำในวัยเด็กที่ไม่น่าจดจำ ถ้ามีพี่น้องท้องเดียวกัน ก็ค่อนข้างจะน้อย หรือไม่ค่อยจะมี แม้มีก็พึ่งพาอาศัยกันไม่ค่อยจะได้ ต้องพึ่งพาอาศัยตนเองเป็นหลัก มิหนำซ้ำผู้ที่เกิดวันจันทร์ มักจะถูกญาติมาเบียดเบียนพึ่งพาอาศัยเราเสียอีก นิสัยของผู้ที่เกิดวันจันทร์เป็นคนชอบสนุกสนานเฮฮา แต่ทว่าเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง ส่วนหนึ่งบางท่านชอบเก็บตัว เป็นคนใจแข็ง โมโหร้ายหายเร็ว บางครั้งใจรวนเล ถือตนไม่ค่อยง้อคน และไม่ค่อยเกรงกลัวใคร หากคบคน จะชอบคบคนสูงศักดิ์ แต่นิสัยมีบางส่วนที่เป็นคนรักทางเจ้าชู้ อาจจะมีคู่ครองมากกว่าหนึ่ง และคู่ครองก็อาจไม่ค่อยลงรอยกัน เป็นคนรักง่ายในเร็ว ชอบลิ้มรสรักหลายรส แต่คำพูดจาดี พูดจาเป็นหลักฐาน และมักชอบอ้างวิชาการเป็นหลัก บางคนที่เกิดวันจันทร์เป็นคนอ่อนหวานอ่อนไหว พูดจาผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดู รักใคร่และสนับสนุน แต่เมื่อวัยเยาว์คุณจะได้รับเคราะห์ร้าย 1-2 ครั้ง เมื่อภายหลังจากนั้นชีวิตความสุขของคุณจะเกิดขึ้นโดยตลอด ชะตาชีวิตของผู้ที่เกิดวันจันทร์ เมื่อวัยเยาว์คุณอาจจะไม่ค่อยมีความสุข เนื่องจากโรคเบียดเบียน และเมื่อเข้าสู่อายุ 20-23 ปี มีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องเสียของรัก หรือเสียเงินเสียทองหรือเจ็บไข้ สักครั้งหนึ่ง เมื่อผ่านพ้นวัยเบญจเพสไป ดวงชะตาชีวิตของผู้ที่เกิดวันจันทร์ งานเงินจึงจะมีความเจริญก้าวหน้าดังหมาย ส่วนเมื่อคุณวัยอายุ 38-44 ปี โชคดีมีสุขความมั่นคงจึงจะเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ในวัยชรา ชะตาของคุณจะดีขึ้นเป็นลำดับ ถึงขั้นสุดท้ายจะได้รับเกียรติยศชื่อเสียง เป็นที่รักใคร่ของบุตรหลาน สำหรับวันที่เป็นมิตรกับผู้ที่เกิดวันจันทร์ คือวันพุธ ส่วนวันศัตรูนั้นคือวันพฤหัส วันคู่ครอง ของชาววันจันทร์ ได้แก่คนที่เกิดวันพุธกลางคืนจึงจะดี ส่วนวันคู่ร้างของผู้ที่เกิดวันจันทร์ ได้แก่วันศุกร์ งานที่ถูกโฉลกกับคนที่เกิดวันจันทร์ งานค้าขาย งานพยาบาล นักออกแบบ สังคมสงเคราะห์ เสริมสวย ครู แม่บ้าน หรืองานบริหารทั่วไป สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ สำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ จะได้พบกับวันต่อๆไปทั้งหมด 7 วัน วันนี้บ๊ายบาย สำหรับคลิปแรกผู้ที่เกิดวันจันทร์ โชคดีมีความสุข สมความปรารถนาทุกประการ สวัสดีค่ะ